หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าปีศาจป่า
เข้ามาเลย
ปิกาจูช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ สงสัยแบตน่าจะหมด เมื่อวานน่าจะลืมชาร์จ เดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บ พวกข้าจัดการเอง นั่นมันคู่แฝดอเวจี พยัคฆ์อัศนี และอินทรีเมคา สุดยอดนักล่าแห่งยุทธจักร แฝดพี่มีสุดยอดเพลงยุทธคือ แหอัศนี4 เซน ส่วนแฝดน้องมีสุดยอดวิชาลมปานดำน้ำ3 วัน 3 คืน
ช่วยด้วยเหพันเก็บไม่ออก ช่วยพี่ด้วย
โอ้
หนูจัดการเอง
โปจิ๋ว
ไปเลยเฮียอีกที V2 ไปตีเหยื่อเหลือแต่ฝาย
ทำไมไม่ใช้สาย PE ของ V-Back มีทั้งรุ่นต้นไผ่และซามูไรเหนียวทนถึงใจขาดยาก แบตเต็มแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์โอ้ยไฟดูด
มองกล้องนะครับ1 2 3แชะ
โอเค ถ่ายเสร็จแล้วปล่อยได้